ใบไม้ ซึ่งได้รับอนุสิทธิบัตรจากสวทช และได้ขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยเจ้าเดียวของประเทศไทย สำหรับเรื่องสวนไร่นา บอกเลยว่า
ต้องบำรุงให้พ่อออกลูกปานนี้ บำรุง บาฮีแดง บาฮีแดง แต่ว่าเกสรเป็นบาฮีเหลืองมาผสมเขา
อ๋อ เอาเกสรมาผสม ซื้อเกสรมาผสมดีกว่า
เป็นบาฮีเหลือง
ตัดตัวนั้นมาผสมเลย
งานพูนพูนพูน ตัวผู้ยังมีต้นเดียว
ต้นนั้นตัด ตัวพ่อยังมีต้นตัวผู้ ก็จะนั้นเป็นซื้อเสื้อเขาอีก
งานมีหลาย แต่ว่าผสมมันก็ติดบ่ดี มาห่างเนี่ย ผมก็ตัดออกไปจนมันเป็นหน่วยเขียว แล้วก็ไปผสมลองเบิ่ง นั่งอยู่
ยังดอกอยู่
ครับ ตัวนี้มันเป็นวิธีเรื่อง สงสัยมันเดี๋ยวผมว่าไป ไม่ใช่นะ มันยังอยู่ทำอยู่
บักเงาะ บักเงาะ
คิดผิดที่
เชื่อปะ
ยังทำอยู่
เขา
อันต้นไหนเป็นมันจะเก็บ เพราะว่าพ่อบ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยกัน
ตอนนี้ที่ใบมันหยิก
เอาไม้พ่อล่ะ พ่อได้ใส่ เอามา
ถ้าฉีดโบรอน ตอนนี้ที่มันเป็นมีนา มันจะเป็นหยิกเล็กๆ
นอกจากนั้นปล่อยมาเลย
ที่อันดับแรกมันจะเป็นจุด ตอนนี้ที่มันเป็นจุดมันจะใบมันก็ขึ้นมา ก็จะเล็กตามขึ้น
ถ้ามันติดแต่มันสิบ่หล่น โอ้ย นี่ก็เลยบอกเลยนะ ได้กินเท่าไหร่ก็เอา เดี๋ยวถ้าสองอันมา กำลังนั่งไว้หาอยู่ แพ็คความ แพ็คความไป
เขาเริ่มรู้แล้วเนาะ เริ่มรู้แล้ว
แพ็คความใหม่ จัดแต่ง มีแขนงออก ล่อ พฤศจิกา
ปีนี้เสิร์ฟๆ ก่อน
แม่น เสิร์ฟๆ มันก็คือสิออกดอกไปเลย มันคือสิออกดอก หน้าต่างเรามาแย่งก่อน <laughs> หน้าต่างมันแย่งก่อนเด้
มันไม่ได้ไปทางเดียวเด้พ่อ มันไปหลายทางเด้
แม่นแล้ว หลายทาง จักหน่อยก็สิว่ามีประกอบประกันมาอีกเด้ ว่าโอ๊ย ปวดหัว 20 ปี เกิดขึ้นได้ 200,000
200,000 คือให้กลับคืน
กันได้แล้ว 200,000 ประกันเพิ่มอีก 400,000 มันก็เลยเป็น 12,000 ยาทั้งเป็นภาระ
แต่ว่าเห็นว่ามันจะเปลี่ยน
ดอกหมากลำไยที่เกิดสองต้นนี้แล้ว
ดอกลำไยแม่ว่าแม่นดอกบักม่วง
ตั้งหน้าฝนสิไปแล้วเด้
ยอดมัน
ขึ้นมาอีก
ยอดมันแห้งแล้วเพิ่นตัดหมด
อ๋อ แม่น หมดแล้วนี่ติ ได้ บ่ ต้องไปเรื่อยๆ กันมาป่านนี้มันแห้งจังได๋
ฝรั่งมีต้นเดียวนะหมอแดง
พอเป็นหางแหย่มาใส่นำกันหมดเลย
อืม
เนี่ย นี่ คือล่ะ เห็นบ่ คนกลางล้นขึ้นมาได้หรือบ่ยังไงนี่ น้อยๆ มาก็มี รุ่นเขาจะปงมาก็มี มันอยู่เฮ็ดจั่งใดนั่น จงมันไว้มันโลด
จงไว้
เอาผู้อื่นบ่เห็นว่าไส้เดือนฝอยเด้ มีแต่เพี้ย จักจั่นฝอย มีแต่รา มีแต่นั่นน่ะนี่ไป บ่ได้ว่าไส้เดือนฝอย คือโตจักคน เขาก็เอามาฉีดแต่ว่า